อ่าสวัสดีครับกลับมากับ
อ้าว
Minecraft นะครับ
ไม่แต่
เฮ้ย
อ๋อจะเกิด
เอ่อวันนี้เราก็มาอยู่กับ
หายไปไหนแล้ว
แมป ไปแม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 ปเอ่อเอา
ไม่ไปไหนอะ
ชีวิตให้รอดในคืนแรกนะ
มองไง เอาเดินชนกันเลย
<laughs> โอเคครับ
ไปเดินชนบ่อยสินะ
อ่ะโทษที
โอ้ มา เราจะต้องสร้างบ้านหรูๆ ที่ไม่ขออยู่ในถ้ำเหมือนกับใครหลายๆคน
โอ้ยท้องร้อง
หาไม้ด้วย
อือ อู้เหรอ
แบบหนึ่งดี เออ เออ นี่หายแหลกแล้ว หายแหลกแล้วอ้าวหายไปไหนอ่ะ
ตัดต้นไม้อยู่
อ้าวอยู่ไหนอ่ะ
ตัดต้นไม้อยู่
ไหน อะไรอ่ะ
อย่าอู้อย่าอู้
ต้นไม้ช่วยชาติหน่อยนุ้ง อ้าว
สร้างบ้านตรงไหนอะ
ตรงที่โล่งๆ
ไม่ไม่ได้ลงมอดทีนะ ซอมบี้พวกซอมบี้อะไม่ได้เปิด
ไม่เป็นไร ปลูกต้นไม้ไม่ได้
สม
อ้าวทำไมเดินไปไม่เก็บเองอ่ะ
ฮะ
เดินไปเก็บต้นไม้เองเฉยเลย หาไม้ก่อนดีกว่า เก็บต้นไม้สิ ยอม ไหว
บ้านใครบ้านมันนะ
รวมกันเราอยู่ โอ้ เอาอยู่คนเดียว
อุ้ยตัวทีเดินชน
โอ้ย ชนบ่อยชนบ่อยนะ ดูเอาหัวโขกได้ไหมเนี่ยเอาแตกแล้ว ใจเย็นใจเย็น
สร้างบ้านตรงไหนดี
เป็นเกมที่ฆ่ากะ วัด
สร้างบ้านตรงไหนดี หิวแล้ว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 
ได้ แล้วก็ไปหาอะไรกิน
หิวแล้
เดี๋ยวเราก็ไปห้องน้ำเลย
ว โอ้ย
ครับดาบก่อนจะได้ตายไวๆ
หมูของเขาหมูของเขาวัว
Crafting table
หิวหิว
อันเนี้ย
หิวหิวจนขึ้นสมอง
เห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะเห็นในมือป่ะ เห็นป่ะ หลบไปหลบไปไปไป เออ ไอ้ เดี๋ยวเตะ
เย้ได้แล้วได้เนื้อแล้ว
อ๋อ นี่
อ้าว
ต้องไปหาแร่แม่งขึ้นไม่ได้ ไม่
หืม
โอ้โหแล้วจะทำมาเพื่ออะไรเนี่ย นั่นทำมาเพื่ออะไร เฮ้ยเขาไม่ไหวโกรธนะเว้ย
โอ๊ยแหลกแหลก
งอนนะเว้ยตีบ่อยๆ
<laughs>
อาเจ้า
ยำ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 
ตาย บ้านครับบ้านมีบ้านอยู่ครับ
แบ่งหน้าที่เลย
อยากทำอะไรก็ทำ
พี่หาเนื้อ
งั้นไปอยู่ใต้ดิน
พี่หาเนื้อ
งั้นไปอยู่ใต้ดินก่อนแล้วกัน
โอเค พี่หาพี่หาเนื้อนะ เดี๋ยวสร้างบ้านให้
อยู่ใต้ดินก่อนงั้นอยู่ใต้ดินก่อนแล้วกันมันจะได้ จะได้อยู่ให้รอดพ้นคืนแรก เฮ้ย รู้สึกมันแหลกๆแฮะ คิดไปเอง
คิดไปเอง
อ่า
โอ้ยแหลก
เห็นว่าเนี่ยข้างหลังเนี่ย วานเพิ่งไปดูมาเขาบอกว่ามีวิธีการซ่อมอาวุธด้วย
นั้นหนึ่งจุดเก้าหรือเปล่า
ไอ้ หนึ่งจุดแปดก็ทำได้ อ้าว เรียกต่อนะ ดีวะเก็บดีวะ เราเผาก่อนเก็บไม้มาด้วย
สั่งสั่งสั่งอือ
รู้วะ
อือ
ดีวะ ไม้มาด้วย
อือ ฮะ
เฮ้ยตรงนี้เป็นจุดเกิดเราหรือเปล่าทำไมทุบไปไม่แตกเลย
แตก มือแล้วมือแล้วมือแล้ว
ที่แหลกใช่ไหมเนี่ย
มือแล้ว
อยู่ใต้ดินก่อนเร็วๆขุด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 
มือแล้ว
ขุดเร็วขุดเร็ว เร็ว
อ่ะเดี๋ยวไปหาเนื้อมาให้ เอาไปให้หมดเลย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 เนื้อไม่ให้เว้ย
โอ้โห
ให้หมดเลยเอา เฮ้ยลืม
เฮ้ยแรกอะ เดี๋ยวเข้ามาใหม่นะคุณรอเลย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาเนื้อแป๊บนึง เนื้อเนื้อจ๋า เนื้อจ๋า
โหลดอยู่เด
เนื้อจ๋า เนื้ออยู่ไหน
อ๋อรู้แล้วแป๊บนึง
เนื้อ เนื้อ เนื้ออยู่ไหน เนื้อโอ๊ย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 เนื้อ
อ้าว no no อย่า
เนื้อ เนื้อ
ทำฉันเลย
เนื้อ เนื้อมาแล้วเนื้อมาแล้วเนื้อมาแล้ว ตาย
นี่ไวขึ้นแล้ว เฮ้ยมืดแล้วไม่เป็นไรไม่มีตัวอะไรออกมาใช่ไหม
ไม่มีหรือเปล่า
เปิด easy ไป
ไม่มีไม่มี
easy พอละ ให้มันออกมาสักตัวสองตัวให้เราได้สนุกสนาน
ยิ้ม แน่นอน
<laughs> สำหรับใครที่ไม่รู้นะ ถ้าเราไม่เปิด ระดับความยากเป็น อะไรนะ ก็ไม่มีซอมบี้ออกมาหรอก ไม่ต้องกลัว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เย่ทำ
คุ้นคุ้นไหมครับ
อ้าว
คุ้นคุ้นไหมครับ เอ้ยตะเลยตะเลยเร็ว ลองทำดูว่าเราจะ ซ่อมรถได้จริงไหม เอาเอาเอาหินไปทำอะไรป่ะ
เออ หืม เอาสักแปดสิบสิบสิบประมาณนั้นโอเค โอ้โหเยอะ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 
อ้าวทำไมตรงนั้นเป็นทราย มีดินด้วยข้างล่างแสดงว่าเราต้องเจอน้ำแน่นอน มีดันเจียนแน่นอน
ดันเจียน
ข้างหน้ามีดิน
ดันเจียน ดันเจียน
ดิน
ดันเจียน ดันเจียนดันเจียนดันเจียน
ไปเจอน้ำชวนชีวิต ทาน ทานแล้ว
ทาน เอาทานมาเร็ว
ได้ทานแล้ว
เอาทานมา
นี่มาดูกัน
ทาน
ข้างล่าง ล่างมีทาน
โอ้ยเหมือนฮีโร่บายเลย
นี่ ไหน เฮีย
<laughs>
ทาน
อืม
นี่
อืม
ไม่ทานบานเลยอะ
นี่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 
ไม่อดทานแล้ว มันมืดอย่างนี้
<coughs>